สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยครับผม ช่องสองผู้เฒ่าพากิน Channel เอาพี่พาน้องมากินข้าวกันคือเก่าคือเดิมครับผม เมนูมีหยังเนาะแม่บ้านมื้อนี้คือเตรียมตัวเนี่ย
ขนมตาลค่ะ แซ่บๆ ค่ะ พล่ากุ้งค่ะ หมูยอทอด หมูทอด แตงโมค่ะ
แค็ปหมูกรอบ ครับผม ก่อนอื่นขอขอบคุณพี่น้องป้องปายเฮาสู่ผู้ทุกคนนะพี่น้องเนาะ ที่แวะเข้ามารับชมช่องสองผู้เฒ่า Channel เฮาก็ขอขอบคุณเวลาโอกาสนี้ ฝากพี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังแรงใจกันเนาะ ฝากเด้อพี่น้องผู้ที่เข้ามารับชมใหม่เนาะ ฝากกด Subscribe ให้นำเด้อพี่น้อง มาพี่น้องมา พี่น้องบ้านใกล้บ้านไกล พี่น้องเทพเพื่อนบ้านใกล้เคียง พี่น้องผู้ที่ไปทำงานอยู่ต่างประเทศต่างแดนเนาะ สู่ผู้ทุกคนมากินข้าวนำช่องสองผู้เฒ่าเด้อพี่น้องมา มาพี่น้องลงมือครับ มื้อนี้มีพล่ากุ้งพี่น้อง เด็ดๆ แม่บ้านจัดให้ มา นุ่ม สุดยอด ตามด้วยหมูยก โอ้ หมูยอพี่น้อง ฮ้อนคือเก่า ฮ้อน จนหน้าฮ้อนๆ ลงจากเตาไหม แค็ปหมูกรอบ
เฮ้ย มีแต่เนื้อพี่น้อง
คักน้องนะ กรอบ รสพี่น้อง ของกุ้งของไข่
บ่เผ็ด บ่พริกเม็ดอะ โอ้ย ใช่
ป๊าด ครับ อยากถามผู้ใดฟัง
กินแจ่วเต็มปากเนาะ ตัวสมุนไพรใส่หลายๆ ตะไคร้ กระเทียม
พริกนะ น้องเอ้ย กดเพิ่มพริกเนี่ยจัดให้ ฝนทั้งเมืองเลยตกน้ำพี่น้องเนาะโอ้ยคัก บ้านจานกด ไหลมาตกทั้งกระมี่เลยเด้อพี่น้อง
ช่วงนี้ตาลสุกพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดขนมตาลให้กินซุมื้อ
บักโม่ แก่เผ็ด บักโม่หวาน จับแห้งครับ เลือกหนังปลากุ้งมันแบบ
กุ้งมันตัวใหญ่สามตัวอิ่มเพียง จะใส่ไง คันผ่ามันต้องเอาใส่ยังไง
สุดยอดเลย
โอ้ แต่กี้พ่อใหญ่กินบ่เหลือเด้อพริก เก่ง หวานชื่นใจ
โม่ครับพี่น้องเนาะ ม่วงกว่านี้หวานดีครับ หวานเงี้ย หวานกินง่ายพี่น้อง ใยแก้ว ใยมันอันหน่อย ใยบ่มี ใยมันละเอียดดีครับ อิ่มพอดีพี่น้องนะ ถือว่าเด็ดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ ก็แซ่บๆเหมือนกันครับผม ก็ขอขอบคุณพี่น้องป้องปายเฮาที่แวะเข้ามารับชมเนาะ ช่องสองผู้เฒ่า Channel ก็ขอขอบคุณเวลาโอกาสนี้ ฝากพี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะ EP นี้ก็ปิดคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกัน EP หน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า